ซื้อรถพร้อมแต่งรถที่เรา d-max 2013 V Cross ยก 4 สวัสดีครับ Gazzy 4x4 นะครับ ผมไบกอนแกสซี่วันนี้เราอยู่กัน Gazzy 4x4 สุราษฎร์ธานี คันนี้เป็น d-max V Cross ปี 13 เป็น 4 ตัวสูง อัปเกรดแม็กยางเป็น MT -30 ขอบ 16 ในส่วนของเรื่องชุดยกนะครับเป็นชุดยก unicorn และในส่วนของเรื่องชุดโช้คเป็นของ profender จะสังเกตว่าคู่หน้าเนี่ยจะเป็น OE 2.5 คู่หลังเป็นบายพาสสุดตารางเลยของ profender แล้วก็มีในส่วนของชุดเรื่องระบบเบรกก็จะมีผ้าเบรก nexzter Pro ก็มีจานเบรก nexzter ทนความร้อน ในส่วนของผ้าเบรก nexzter Pro เนี่ยทนความร้อน 600 องศา ในตัวจานเนี่ยเป็น high performance ทนความร้อนดีกว่าเดิมก็คันนี้ทำการเปลี่ยนของเหลวทั้งระบบด้วย น้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่อง Ravenol น้ำมันเฟืองท้าย น้ำยา coolant ประมาณนี้ แล้วก็เก็บช่วงล่างพวกลูกหมากบูทยางต่างๆทั้งคันก็เดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too
เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกับ d-max 2013 V Cross คันนี้ยก 4 นะครับ Max MT -30 แล้วก็ยาง 16 maxxis ตัวนี้เป็น 31575 นะครับผม แล้วก็ชุดช่วงล่าง unicorn นะครับ โช้คหน้าเป็น OEM 2.5 ข้างหลังเป็นบายพาสนะครับ ก็คันนี้มีท่อหน้าเพลามี remap มีเปลี่ยนผ้าเบรก เปลี่ยนจาน nexzter นะครับ ก็ครบชุดเลยมีกันชนหน้า option ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้จบๆนะครับที่ Gazzy 4x4 นะครับ อันนี้คุณฝรั่งนะครับ มารับรถ ซื้อรถพร้อมแต่งรถที่เรานะครับ ก็มีเอกสารพร้อมนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
You are not as tough as.